นัตถิปาปังอกัมพโต ซึ่งแปลความหมายว่าบาปย่อมไม่มีแก่ ผู้ไม่กระทำนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยววัดพระธาตุดอยกองมู ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดิมชื่อวัดปลายดอย ปัจจุบันมีพระสุมนศาสนกิจเป็นเจ้าอาวาส และตำแหน่งทางการปกครองเป็นเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นวัดพระธาตุประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน พระธาตุดอยกองมูเป็นปูชนียสถานประกอบด้วย พระเจดีย์ศิลปะไทยใหญ่พม่าสององค์ ข้างในพระเจดีย์บรรจุพระธาตุของพระโมคคัลลานะ พระอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งนำมาจากเมืองมะละแหมงประเทศพม่า วัดพระธาตุดอยกองมูห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ สามกิโลเมตร งานประจำปีคือปีใหม่สงกรานต์และออกพรรษาจะมีการตักบาตรดาวดึงส์ วัดเขาสวยงามจริงๆนะครับ อยู่บน เนินเขา ถ้าอยู่บนวัดมองลงไปจะเห็น เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่แหละครับ พระเจดีย์ ดอยกองมู ข้างในบรรจุพระธาตุของพระ โมคคัลลานะ พระอัครสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ด้านนี้จะเป็นพระพุทธรูปภายในวัด สวยงามมากครับเพื่อนๆ ด้านนี้จะเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอย กองมู คือพระสุมนศาสนกิจ เป็นเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับ